สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิปปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้ปรึกษาปัญหาหัวใจความรักทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ Twin Flame Twin Soul ก็ add ไลน์ด้านล่างหรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ และก็วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมนะคะ พลังงานของทุกคนในเช้าวันนี้ค่ะ คือรู้สึกนะคะเป็นพลังงานของการ เขาเรียกว่า adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น รู้สึกว่าพลังงานของทุกคนวันนี้เปี่ยมไปด้วย ความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ที่หงายขึ้นมาเป็น Divine Timing ทุกอย่าง มีเวลาของเรื่องราวนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม การเงิน การงาน ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ความรัก มี ช่วงเวลา ในเรื่องราวนั้นๆ ที่มันกำลังจะลงตัว ที่มันกำลังจะใช่ ที่มันกำลังจะเกิด ที่มันกำลังที่จะเป็น มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ รู้สึกว่าทุกคนกำลังถูกขับเคลื่อนไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ความท้าทายใหม่ๆในชีวิต การเดินทางใหม่ๆในชีวิต การงานใหม่ๆในชีวิต ทางออกใหม่ๆในชีวิต การเงินด้วยทุกอย่างที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณกำลังเดินหน้าก้าวเข้าสู่อนาคต อนาคตที่กำลังจะมาถึง อนาคตแห่งการเปลี่ยนแปลง อนาคตแห่งการ ตามหา หนทางที่เราเดินไป เราอาจจะเห็นภาพในความคิดความรู้สึกของเรา เห็นสิ่งที่เราวาดไว้ เห็นเป้าหมายของเราที่เราวางแผนไว้ แต่ เราเหมือนกับ บางทีบางครั้งเราเดินอยู่ในท่ามกลางความมืดก็ได้นะ ความรู้สึกมันอาจจะเป็นความมืด แต่มันมีแสงสว่างด้วยจินตนาการเรื่องราวความรู้สึกของเรา เป้าหมายของเรา แผนการของเรา แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันกลายเป็นโลกที่มีอะไรมากมายให้เราได้ลองค้นหา ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้จัดการ กับตัวเอง จัดการในชีวิตของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทางไปท่องเที่ยว การใช้ชีวิตอันไลฟ์สไตล์อย่างที่ต้องการนะคะ การ create สร้างสรรค์ดีไซน์ที่จะเข้ามาเป็นความท้าทายให้คุณได้สร้างเงิน สร้างงานได้ เพราะฉะนั้นมันกำลังจะเกิดเรื่องของ DIY อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นความรักที่ ถ้าเป็นความรัก เป็นความรักที่ ถูกลิขิตมาแล้วด้วย DIY Timing ของคนทั้งคู่ ด้วยพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ส่งสัญญาณของความรู้สึกแห่งความรักมาให้กับคุณ ความรักของใครบางคนที่กำลังเขียนจดหมายส่งมาจาก คลิปนี้ หรือว่าสัญญาณจาก Angel สัญญาณจาก Nature นะคะ Nature Sign Earth Sign บางสิ่งบางอย่างที่กำลังให้คุณได้รู้ว่ามีใครบางคนที่กำลังผูกพันในเรื่องราวของความรักที่กำลังมาพบเจอกับคุณ มันเป็นความสุขนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เตรียมใจฟู เตรียมพลังงานบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ความฝันที่คุณจินตนาการไว้ เดี๋ยวให้ดูไพ่หน้านี้นะคะ เพราะว่า ผู้อ่านไพ่พูดในเรื่องของความฝันใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อแยกออกมาเป็น dreams ค่ะ นั่นหมายถึงว่าความฝันที่คุณจินตนาการที่คุณกำลังเดินไปกำลังจะกลายเป็นจริง ช่วงจังหวะเวลาของชีวิตที่คุณเคยรู้สึกว่าฉันจะต้องเจอสิ่งที่ดี ความรักที่ดี หน้าที่การงานความอุดมสมบูรณ์ที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ที่คุณได้เข้ามารับฟังพลังงานของคุณเกิดความสุขในตัวเองมากๆ เกิดความ abundance ในตัวเองมากๆ เกิดความฝัน เกิดความ เริงร่าร่าเริงนะคะ ในช่วงแห่งชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไป จงฝันถึงในสิ่งที่คุณต้องการ Beauty ฝัน แห่งความสวย ความงามในชีวิตที่คุณกำลังจะ สร้างมันขึ้นมา ที่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้น อธิษฐาน ฝัน พลังงานบวกนะคะ เดินหน้าสู่อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือนเราอยากจะซื้อบ้าน เราก็ต้องคิดวางแผนมาแล้วบ้านจะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องจัดมุมรับแขก มุมห้องนอนแบบนี้ ซื้อของแบบนี้มาตกแต่ง Dreams ความฝัน ฝันแล้ว วางแผนแล้ว อธิษฐานแล้ว เดินหน้าต่อไปได้เลย เพราะว่าคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความฝันของคุณที่กำลังจะกลายเป็นจริงนะคะ นี่คือพลังงานของทุกๆคนที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่ารับรู้ได้เลยกับพลังงานแห่งความสุขที่มันอบอวลมากๆ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมของคุณจะเป็นยังไงนะคะ จะเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่ว่าเรื่องราวข่าวดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นเองค่ะ ขอพลังงาน Oracle Card นะคะ พลังงานของทุกๆคนค่ะ ขอพลังงาน ของทุกๆคนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Gentle นะคะ Gentleness ค่ะ พลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ Power ว้าว สวยจังเลยนะคะ ด้านหลัง ใต้ไพ่เป็น Divine Timing อีกแล้ว เชื่อในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ความ Reflection คุณกำลังได้ตอกย้ำในเรื่องของ Divine พลังงาน ในตัวตนของคุณ ที่กำลังจะบอกว่า เชื่อในความสุขของคุณ เชื่อในเอกลักษณ์ของคุณ เชื่อในพลังงานความดีของคุณ เชื่อในตัวตนของคุณทุกๆอย่าง ไม่ว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลง คุณมีพลัง คุณมี power มากๆ คุณสามารถที่จะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตในทุกๆด้าน คุณมีพลังเหนือ สิ่งอื่นใดที่คุณรู้สึกได้ สมมติว่าคุณกำลังโกรธโมโหอยู่นะคะ โมโหมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่า สามารถที่จะยกอะไรทุ่มได้นะคะ เหมือนกับว่าจากหน้านี้คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีพลังอะไร ยกอะไรมากก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าพอเวลาโมโหปุ๊บนะคะ มันมีพละกำลังมากเลย สามารถหยิบของหนักๆทุ่มไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น นั่นแหละคือพลังคือ power ของคุณนะคะ คือสิ่งที่อยู่ในตัวตนของคุณ อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ อยู่ในสิ่งที่คุณมีแล้วคุณเป็นน่ะ มันยิ่งใหญ่มากๆ มันดูดีมากๆ เพราะฉะนั้นใช้พลังในตัวตนของคุณ ใช้ความเก่ง ความสามารถสร้างตัวเอง create ตัวเอง ดีไซน์ตัวเองนะคะ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง เพิ่มความ แข็งแกร่งให้กับตัวคุณเอง คุณกำลังก้าวเข้าสู่อะไรที่มันท้าทาย คุณกำลังอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณกำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบางอย่างที่คุณเคารพ หรือบางอย่างที่คุณตามหากำลังปกป้องคุณนะคะ จงฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเอง และจงเชื่อมั่นว่า เมื่อจังหวะเวลาที่ใช่มาถึงคุณจะรู้สึกและสัมผัสได้ สัญชาตญาณของคุณกำลังบอกให้คุณได้รับรู้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนไปมากๆ เปลี่ยนไปแบบที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคือฉัน การค้นหาตัวตนของตัวเองเจอ การได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต การได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานสวยงามมากค่ะ มันเป็นพลังแห่ง powerful บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ความเสน่ห์ทรงพลังอำนาจ ในชีวิตของตัวคุณเอง ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็การเติบโตในชีวิตมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าจังหวะชีวิตของคุณกำลังรอคอยสิ่งที่พิเศษมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องราวนะคะ เรามาดูพลังงานของทุกคนค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง 10 ไม้เท้า รู้สึกว่าแบกรับหน้าที่แบกรับอะไรไว้ในใจนะคะ หนักอึ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าความท้อความล้าความเหนื่อย แน่นอนค่ะ มีท้อมีล้ามีเหนื่อย รู้สึกว่าไม่ได้สักทีเป็นไปไม่ได้ดั่งใจนะคะ ฮึบพลังของตัวคุณเองขึ้นมานะ เพราะว่าคุณกำลังทำหน้าที่ของคุณ ทำในสิ่งที่คุณจะต้องเดินข้ามความอุปสรรคนั้นไปให้ได้ เดินก้าวข้ามผ่านความท้อความเหนื่อยล้ามันมีอยู่แล้วตลอดเวลา แต่ว่าฮึบพลังของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าคุณกำลังสร้างงาน สร้างเงินที่เกิดความร่ำรวยในชีวิต เกิดการได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นนะคะ กอบโกยในสิ่งที่ คุณกำลังอยากที่จะสร้างมันให้มันเกิดขึ้นจริง ได้พัฒนาในเรื่องของความรู้ได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะโยกย้ายในการเดินทางได้ก้าวเข้าสู่ความ abundance ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพลังแห่งเรื่องราวลบๆ ความท้อความเหนื่อยล้าอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอฮึบพลังของตัวเองขึ้นมานะคะถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับอะไรนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังสร้างกำลังเติบโตนั้นนะมันจะทำให้คุณได้ยิ่งใหญ่นะคะได้สิ่งที่คุณต้องการปลดหนี้ปลดสินนะคะมีบ้านใช้ผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องบางเรื่องในอนาคตที่มันกำลังจะต่อยอดให้คุณไปได้นั่นเองนะเพราะว่า10ไม้เท้าของการสร้างกว่าที่จะประสบความสำเร็จมันต้องใช้เวลานะคะเพราะว่า Divine Timing ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าอดทนหน่อยกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะอดทน Divine Timing บางอย่างที่กำลังจะให้คุณได้สำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าการเติบโตในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นพลังงานของทุกคนเป็นยังไงบ้างในวันนี้ Six of Pentacles ค่ะ อะไรก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อย ความยุ่ง ความล้าโน่นก็ต้องทำนี่ก็ต้องทำ ทำงานเยอะ ทำงานเหนื่อย ทำเยอะก็ได้เยอะ มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเยอะ มีอะไรที่หลั่งไหลเข้ามา มีการ offer มีการ support อะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้ connection ดีๆ ได้สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นการก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ ทำให้คุณได้มีความสุข มีพลังงานที่ดีมากๆนะคะ บางอย่างบางเรื่องก็ต้องระมัดระวังเช่นกันค่ะ เพราะว่าบางทีบางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่าการที่เป็นผู้ให้มากเกินไป เราก็ต้องหยุดที่จะให้นะคะ ให้มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ บางทีบางครั้งก็มีต้องใจแข็ง ใจแข็งกับบางเรื่องนะคะ balance ตัวเองกับอารมณ์ความรู้สึก balance กับอารมณ์ความรู้สึกของบุคคลรอบข้าง อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ ถ้าเรื่องบางเรื่องมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกท้อกับบุคคล เพราะนั้นก็จะต้องแบบ รู้ว่าจะต้องตึง รู้ว่าจะต้องอ่อนยังไงนะคะ บางทีบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรบางอย่างได้นะคะ นอกจากการควบคุมภายในจิตใจของเรา แล้วก็ความคิดของเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ลองทำอย่างนี้ ลองทำแบบนี้ พูดอย่างนี้ดีไหม อะไรแบบนี้นะคะ พลังงานของทุกคนเป็นยังไงบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นนะ Four of Wands เพราะคุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่ค่ะ เพราะว่ามันกำลังจะมีเรื่องราวความสุขความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณ อะไรก็ตามแต่ที่คุณพยายามมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ เกี่ยวกับการสร้างการทำการลงมือ การเก็บการออม การต่อยอดเรื่องของการงานธุรกิจหน้าที่ทำงานเยอะ 1 2 3 4 นะคะ มีงานอีเวนต์เยอะ เหนื่อยเยอะ สู้เยอะนะคะ แบบนี้ก็มีเงินเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น ทำให้ชีวิตมั่นคงนะคะ ชีวิตมั่นคงต่อยอดออกไปในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานเติบโตมากๆ กอบโกยเก็บอะไรต่างๆนานาได้มากมายในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าท้อนะ เพราะว่ามีอารมณ์ของการท้อ เบื่อเหลือเกิน รู้สึกว่าได้น้อยมากกว่าที่ลงมือทำอะไรแบบนี้ คุณก็มองหางานใหม่ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สิ่งใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกไปสู่อะไรใหม่ๆในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ในเรื่องของการงาน เรื่องของการต่อยอดในชีวิตที่เกิดขึ้น แต่คุณจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจจริงๆที่จะออกไป เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้านะคะ กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งนั้น กล้าที่เผชิญ กล้าที่จะเผชิญออกไปเป็นสิ่งที่ต้องท้าทายกับมันอะนะคะ ต้องเอาตัวเองท้าทายกับสิ่งนั้น เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความท้าทายในตัวเอง ถ้าคุณไม่มีพลังใจนะคะ เป็น power นะคะ ในตัวเองอ่ะ มันก็จะเกิดอะไร เกิดการที่ไม่ไปไหนเลยอยู่ที่เดิม เกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงวิ่งเข้าหาโอกาส เปลี่ยนแปลงแล้วทำให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะว่ามันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงและสู่ความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เกิดการต่อยอดไปสู่สิ่งนั้น เพราะว่าถ้าคุณไม่ขยับอะไรเลย มันก็จะวนลูปแบบนั้นนะคะ ไม่ขยับอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราต้องขยับ movement โยกย้าย สมมติว่าสุขภาพเหนื่อยล้าท้อนะคะ กับตัวเองเหลือเกิน สุขภาพก็แย่ นั่งนานเกินไป สมมติว่าอยู่บ้านสบายๆ ไม่มีอะไรทำแบบนี้มานาน 10 ปี เกิดการทรุดโทรมในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นั่งนานๆเป็นเวลา 10 ปี ก็เจ็บป่วยได้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่เดิมๆ เราทำท่าเดิมๆ เราก็เกิดการอักเสบเจ็บป่วยกล้ามเนื้อได้ เพราะอายุมากขึ้น มันไม่ได้เป็นสมัยเด็กๆ เมื่อก่อนที่มันสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง กล้ามเนื้อแข็งแรง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพออายุมากขึ้น กระดูกเอย กล้ามเนื้อเอย มันก็ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องโยกย้าย movement ตัวเองได้แล้ว ถ้าเกิดการเจ็บป่วยในช่วงนี้ เกิดอาการเกร็งตึง เกิดปวดเมื่อยขึ้นมา เกิดคอบ่าไหล่ขึ้นมา อาการเดิมๆซ้ำๆเกิดขึ้น โยกย้าย movement ตัวเองได้แล้ว ออกกำลังกายค่ะ ใส่ใจตัวเอง นี่คือเรื่องทุกเรื่องเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันเป็นพลังงานที่จะบอกว่าตัวตนของคุณเท่านั้นที่จะขับเคลื่อนพลังงานของตัวเองก้าวเข้าสู่พลังงานบวก พลังงานใหม่ๆ เพราะว่าถ้าบางอย่างมันกำลังฉุดรั้งให้เข้าสู่พลังงานลบฮึบขึ้นมานะคะ ฮึบพลังของตัวเองขึ้นมา ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ นี่คือ the world นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ เพราะคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่หน้าที่การงานโยกย้ายธุรกิจขยับขยายเรื่องธุรกิจ หรือคุณกำลังที่จะลงทุนกับอะไรตัวเอง ศึกษาหาความรู้ในด้านนั้นๆ เพราะว่าไม่ศึกษาหาความรู้มันก็รู้สึกว่า มันไม่แน่นน่ะ มันรู้สึก ไม่รู้สึก มันจะรู้สึกว่าจะไปยังไงดี แต่ถ้าเรามีความรู้ ความรู้เราแน่น เรามั่นใจนะคะ เราศึกษาหาความรู้มา เราอยากไป เราอยากเดิน เราอยากโยกย้าย เราอยากทำ เราก็ลงมือทำ และการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นศึกษาหาความรู้ เรียน หรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิต ลงทุนธุรกิจกับตัวเอง ลงทุนการ อาจจะได้ขยับขยายเรื่องธุรกิจใหม่ หรือว่าออกมาทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ ทำสวนปลูกไร่ หรือทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ เป็นช่างตัดผมนะคะ หรือว่าปลูกทุเรียน ทำสวน ทำดอกไม้ ปลูกดอกไม้ หรือว่าจัดดอกไม้ หรือว่า DIY อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ ในชีวิตของคุณที่คุณอยากทำที่คุณอยากลอง แล้วมันติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันจะถึงเวลาแล้วอะ แต่ถ้าไม่ลองทำสักทีเหมือนกับว่ามันจะมีอารมณ์ความกึ่งๆว่า เฮ้ย ฉันรู้สึก อยากทำอยากลองมากเลย มันเหมือนกับช่วงจังหวะนี้มันใช่เหลือเกิน แต่ใจอีกใจหนึ่งคือไม่กล้ากลัว กลายเป็นว่าคุณผ่านเวลาช่วง divine timing นั้นไป คุณไม่กล้าที่จะเอาตัวเองแบบฮึบพลังของตัวเองลองก้าวออกไปสิ ลองลุยสินะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ชีวิตที่อิสระ การเงินที่อิสระ การงานที่อิสระ ชีวิตที่คุณเลือกได้ ชีวิตที่คุณ create ได้ ชีวิตที่คุณจัดการได้ คุณกำลัง connect กับธรรมชาติ กำลัง connect กับจักรวาล จักรวาลกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่เป็น บางสิ่งบางอย่างที่เหลือเชื่อ ข้างอยู่ข้างนอก แล้วเราเกิดมาเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องเรียนรู้กับอะไร เราจะสร้างอะไรตัวตนอะไร เพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ค้นหาตัวตนของคุณเจอจริงๆแล้วว่าคุณจะต้องทำอะไร เดินทางยังไง หรือว่าต้องอยู่ที่ไหน เหมือนบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของ Divine Timing กำลังตอบโจทย์คุณให้เกิดพลัง power ในตัวเองเพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าชีวิตที่อิสระ freedom เช่นอาจจะรู้สึกว่าทำงาน มาอยู่ใต้อำนาจ หรือว่าความกดดันมามากพอแล้วถึงเวลาที่คุณจะ move on แล้วไปสู่สิ่งที่ชีวิตที่อิสระเสรีของคุณมีเปิดกรอบความคิดที่กว้าง เจอผู้คนที่ friendly ดู friendly และอบอุ่นแบบนั้นเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เชื่อมโยงกับ สถานที่ไกลอาจจะทำให้คุณได้โชคดีได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณด้วย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นการเฉลิมฉลองในชีวิตนะคะ การเดินทางไกล แล้วก็การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยการเดินทางต่างประเทศ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และตอนนี้แหละนะคะ ตอนนี้แหละค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณแข็งแกร่งมากๆจริงๆนะคะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักที่เป็นความรักจากคนแดนไกลทางไกล หรือว่าพบเจอพบรักกับคนคู่รักของคุณในโลกออนไลน์นะคะ แต่ก็ต้องระวังค่ะ โลกออนไลน์ก็มีมิจฉาชีพเยอะนะคะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ ช่วงนี้ก็มิจฉาชีพเยอะ เพราะนั้นเวลาคุยเวลาอะไรก็มีสติมีสมาธิกับตัวเองนะคะ ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ เพราะว่าความรีบร้อนไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์เป็นรักแท้นะคะ ไม่มีทาง มีแต่ทำให้รู้สึกว่าเราเจ็บปวดและเสียใจ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เร่งรีบนะคะ ไม่ได้เบาสบาย มีความสุข ทีนี้บางท่านอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจค่ะ ได้ทำธุรกิจ ได้โยกย้ายไปสู่ต่างประเทศ ได้เยี่ยมเยียนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างในต่างประเทศ หรือว่าได้ท่องเที่ยว ต่างประเทศนะคะในช่วงปลายปีนี้หรือว่าคนแดนไกลกำลังเดินทางมาหาคุณในช่วงปลายปีเช่นกันนะคะมันเป็นพลังงานของพลังงานของความสุขความรื่นเริงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนี่คือพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความสุขค่ะที่รับรู้และรู้สึกได้เหมือนกับว่า power บางอย่างในตัวตนของคุณน่ะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแล้วก็ดึงดูดทั้งอิสรภาพนะคะชีวิตเข้ามาทุกๆด้านจริงๆนะคะสวยงามมากๆเลย ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle Card สำหรับนี้กันนะคะขาดไม่ได้เลยนะ Oracle Card ขอคำยืนยันจาก Oracle สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Marriage นะคะใครนะที่จะเป็นคนไกลคนแดนไกลที่จะเข้ามาหาคุณนะคะคุณ มีเกณฑ์ได้ถูกมั่นหมายได้พบเจอคู่มั่นคู่หมายนะคะได้สละโสดเห็นไหมคะว่า The World แล้วก็ Four of Wands เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าการแต่งงานนะคะกำลังรอคุณอยู่การแต่งงานสร้างครอบครัวการได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะไปกับคู่รักนั่นเองนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่าคุณคือสุภาพสตรีที่น่ารักมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณกำลังถ้าใครเป็นผู้ชายคุณก็จะได้สุภาพ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้สุภาพสตรีผู้น่ารักถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นสุภาพสตรีที่น่ารักมีความสง่างามเพราะฉะนั้นคุณจะมีบุรุษนะคะบุรุษรูปงามนะคะเข้ามา คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกับคุณนั่นเองนะคะ Success ค่ะชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นมาขณะนี้ไม่มีอะไรที่คุณ ก้าวต่อไปไม่ได้หรอกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตที่ กำลังจะเข้ามาการงานของคุณจะเปลี่ยนนะคะอยู่ที่คุณจะเลือกจะตัดสินใจว่าคุณจะแบบ move on ไปสู่สิ่ง ใหม่ๆหรือเปล่านะคะอยู่ที่คุณนะคะ แต่เชื่อไว้ค่ะว่าบางอย่างบางจังหวะมันยังไม่ถึงเวลาจริงๆนะคะบางอย่างก็ต้องอดทนไปก่อนนะตั้งมั่นกับสิ่งนั้นไปก่อนเพื่อที่จะได้ December อย่างที่พูดไปมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่า เรื่องของการงานความรักมั่นหมายสละโสดในช่วงธันวาคมนะคะ December นั่นเองค่ะ บางสิ่งบางอย่างกำลังหวนกลับมาหาคุณนะคะ คือ บางท่านกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เป็น คนที่มีเสน่ห์มากๆตรงหัวใจตรงสเปคค่ะ เท่ดูเซ็กซี่ไลฟ์สไตล์เดียวกันกับคุณนะคะถึงแม้จะมีความขัดแย้งหรือว่าแตกต่างกันนะคะ คือ แมนเห็นไหม เท่ นะคะ Cons money will be coming to you เงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วยเพราะว่าบางท่านโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็ชีวิตที่ success ประสบความสำเร็จยิ่งโสดยิ่งเงินเข้ามาถ้าคุณกำลังมองหาเงินอยู่นะเพราะตอนนี้คุณกำลังสร้างงานหลายทิศทางใช่ไหมคะมีงานอีเวนต์เยอะมี job เยอะเดินทางบ่อยๆออกงานบ่อยๆหรือว่าได้ทำ job พิเศษ job นู่น job นี่เสริมงานเสริมเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ ความรักบอกเลยค่ะว่าใจเย็นๆกับความรักนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่เป็นคนที่เขารู้จักทำงานรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ มีภาระหน้าที่การงานของตัวเอง แล้วก็มีความเป็นคนที่อดทน พลังงานของธาตุลมธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางท่านอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงของตุลาคมได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ เมษนะคะธาตุดินธาตุไฟเห็นไหมคะ ราศีเมษนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ที่ไพ่ออกมานะคะ สวยงามมากๆค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ เป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกว่าคุณเท่านั้นแหละคือ power ในตัวเอง คือพลังงานของตัวคุณเอง ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการก้าวเข้าสู่อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าการพบเจอได้รับสิ่งที่มีคุณค่าคู่ควรกับสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็ก้าวต่อไปกับสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดความเครียดนะคะลม สมมติว่าการหน้ามืดตาลายนะคะ การลุกขึ้นยืนหรืออะไรแบบนี้ การเดินทางต้องระมัดระวังนะคะ มีแผนสำรองตัวเองดีๆ มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายในออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลามันจะใช่อะไรใช่ก็ใช่อะไรไม่ใช่มันก็จะค่อยๆออกไปจากชีวิตเรา แล้วเราจะไม่รู้สึกอะไรแบบนั้น แต่ก็ให้ก้าวเข้าไปสู่อะไรใหม่ๆด้วย มันจะได้ตอบความมั่นใจในตัวตนคุณว่าสิ่งที่คุณตัดจบ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณรอมานานอ่ะมันใช่หรือไม่ใช่ เพราะเมื่อเจอสิ่งใหม่อ่ะมันจะทำให้คุณได้รับคำตอบในสิ่งนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ